เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผม ManueL นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็มาอยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับ วันนี้มาอยู่กับ Jinna อันดับหนึ่งประเทศไทย ชื่อว่าโอมมลึกกึกกึยนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับเป็น mage นอก meta ที่เพิ่งถูก buff มาใน patch นี้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะมาสัมภาษณ์ top หนึ่งกันนะครับว่ามีเทคนิคแนวทางการเล่นใน rank ยังไงนะทุกคน เพราะว่า mage ตัวนี้เนี่ยเจอใน rank น้อยมากๆนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในเกมเลยนะครับเล่น Jinna ไปทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เกมอัตราชนะ หกสิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เล่น rank ปัจจุบันไป หนึ่งร้อยสี่ เกมอัตราชนะ เจ็ดสิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน win rate ใน rank สูงมากๆนะครับ เรามาดู rune item พลังแฝงของ Jinna อันดับหนึ่งกันนะครับ เริ่มที่ rune ก่อนเลยนะครับ สีแดงใช้เป็น Desolate สิบ เม็ดนะครับ สีม่วงสปิริตห้า เม็ด Protect ห้า เม็ดนะครับ สีเขียวก็จะใช้เป็น Strength สิบ เม็ดนะครับ มาดูทางด้านพลังแฝงนะครับ น้องเขาก็จะใช้เป็น Sacred Protection นะครับ มาดูทางด้าน item กันบ้างนะครับ ชิ้นแรกก็จะขึ้นเป็นรองเท้ากัน ซี ซี ตามด้วย Agony Frost Guard คทาดูดเลือด Real Blessing ดาบ Soaring Aura แล้วก็ปิดท้ายด้วย Arctic Orb นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซต rune item พลังแฝงของ Jinna อันดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าตัวกันเลยนะครับ Gas Top Up บริการรับเติมเกม อาร์ โอ วี ที่ปลอดภัยและคุ้มค่ามากที่สุด เพราะใช้เพียง Open ไอ ดี การันตีด้วยยอดผู้ใช้งานกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คน ทั้งรวดเร็ว ปลอดภัย ไร้ refund นอกจากนี้ยังมีบริการรับเติมเกมอื่นอีกมากมาย อย่าลืมนะครับ คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ เอาละครับ และตอนนี้เรามาอยู่กับ Jinna อันดับหนึ่งแล้วนะครับ แนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับก็สวัสดีครับชื่อในเกมโอมลึกกึกกึ๋ยนะครับผมก็เป็น Jinna อันดับหนึ่งครับอายุสิบแปดปีครับ
อ่า patch นี้นะครับ Jinna ถูก buff มาด้วยถูกปรับอะไรมาครับ
ก็จาก ulti นะครับจากความเร็วขึ้นที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับวิ่งไวขึ้นนั่นเองนะครับแค่นี้เลย
อ่าแล้วเราคิดว่าหลังถูกปรับมาเนี่ยดีไหม ulti ไวขึ้น
ก็ถือถือว่าดีขึ้นนะครับเพราะว่าเข้าไฟต์ได้รวดเร็วขึ้นนะครับก็แต่ว่าก็ไม่ได้เห็นผลมากอะครับก็มันก็ดีอยู่แล้วนะ
อืม เราโฟกัสตอนต้นเกมนะครับ คือพี่อยากรู้ว่าเคลียร์ wave แรกเสร็จเนี่ยเราตัดสินใจไงว่าจะไปเติมบนหรือจะไปเติมล่าง
ก็ก็ต้องดู map ให้ดีนะครับว่าเลนไหนเนี่ยจะเป็นเลนที่โดนนะก็ไปซ้อนให้ทันนะครับ ก็ดู map เลื่อน map ดีๆครับก็จะดูนะครับว่าเลนไหนจะ เป็นเลนที่โดน
อ่าถ้า
ก็ดูฮีโร่ดีๆด้วยว่าฮีโร่มันชนะหรือแพ้ทาง ถ้าฮีโร่มันแพ้ทางก็มีโอกาสโดนสูงครับก็ดูง่ายๆแค่นี้แหละ
อืมแล้วเกี่ยวกับว่าถ้าแบบเราเคลียร์ช้าเนี่ยเราควรตัดสินใจไปเติมไหม
ถ้าเคลียร์ช้าครับก็ต้องดูว่าถ้าไปปิดเนี่ยฮีโร่เราสู้ได้ไหมถ้าสู้ได้เราก็ควรไปปิดครับแต่ว่าถ้าสู้ไม่ได้เราก็หาฟาร์มที่อื่นก็ได้ครับ เช่นไปตีปูไปหาตีนกดูดป่าอะไรก็ได้ครับ
อืม แต่ว่าส่วนใหญ่ patch นี้ป่าเขาจะไม่ค่อยแท็กกลางใช่ไหม
ใช่แต่ว่าถึงแม้จะป่าจะไม่แท็กกลางแต่ว่า ถ้าเรา tag ป่าแบบ tag buff tag สักตัวหนึ่งอะ ป่าก็สี่เหมือนเดิมครับ จากที่ผมลองดู
อ๋อ
เล่นมา
เออพี่ลืมคำถามแรกเลยทำไมถึงมาแบบปั้น Jinna ครับ
ก็ผมมองว่าฮีโร่ตัวเนี้ยเนี่ยค่อน ค่อนข้างเก่งครับ เพราะว่าผมไปเล่น Jinna มาช่วง top ร้อยอะ ก็มองเห็นว่าฮีโร่ตัวมันน่ะก็เล่นได้อยู่นะ
อืม
เออ ก็ลองมาเอามาเล่นจริงจังครับ ก็ลองเอามาเก็บเม็ดส้มอะ ก็ เออ ก็เลยเอา เอามาเก็บเม็ดส้มครับ ประมาณนี้
เล่น top line ก็ไหวเนาะตัวนี้
Top Top ร้อย Top ร้อย ลองเล่นมาแล้วครับ ไหวครับไหว ถ้าหยิบมาถูกเกมนะ
ชิวๆอ๋ออืมก็อยากจะรู้ว่าก่อน object สองนาทีขึ้นเนี่ยเออ mage ควรมีหน้าที่ยังไงบ้างครับ
ก็จริง ๆ เนี่ย ถ้าเป็น Mage ทั่วไปนะครับ ก็ควรจะไปหากดดันเขานะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Jinna เนี่ย ผมแนะนำว่าให้รีบ level สี่ ให้ได้เร็วที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตีนก ดูดป่าอะไรน่ะ ควรทำนะครับผม เพราะว่าถ้า Jinna ไม่ สี่ เนี่ยมันจะเล่นยากครับ
ถ้าไม่สี่ก่อนอ่า fight object fight แรกใช่ไหม
ใช่ครับ มันจะเล่นยากมากครับผม
อืม แล้วก็อยากรู้ว่าเกมไหนควรหยิบ Jinna มาเล่นเหรอครับ
ก็ หลัก ๆ เลยก็คือเป็นเกมที่ไม่โดนตัวพวกยื้อไฟต์นาน ๆ ครับ ไม่ว่าจะเป็นหยาน เอ่อ ไบร์ท อะไรพวกเนี้ยครับ ที่มันเป็น ที่มันมีอมตะอะครับ แบบ
อ๋อครับอมตะ
Florentino อะไรประมาณเนี้ยครับ มันจะยื้อไฟต์ทำให้ ulti Jinna เนี่ยหมดก่อนนะครับ แล้วมันก็จะเดี้ยงเลย Jinna คือ ulti หมดนี่คือแบบไม่ไหวเลยครับ
อืมแล้วก็ต่อจากคำถามที่แล้วนะครับอยากรู้พวกตัวชนะทางกับตัวแพ้ทางครับเรายกตัวอย่างมาสักสามตัวก็ได้
ก็ตัวละครที่ชนะทางนะครับ ก็จะเป็นพวก Mage ขาตายนะครับ เช่น แบบ Theosion อันเนี้ยครับก็แพ้ครับ Krixi Iggy อะไรพวกนี้ครับ แต่ว่าไอ้พวก Iggy เนี่ยมันจะกดดัน ฟ ช่วงเวล หนึ่ง ถึงเวล สาม ได้ดีกว่าครับ แต่ว่าถ้าในไฟต์เนี่ย Jinna กินขาดแน่นอนครับ
อืม
แล้วก็ส่วนตัว Burst เนี่ยมันก็ มันก็ชอบนะครับ พวก Pain พวก Veera พวกอ้อย อะไรเงี้ยครับ เพราะว่ามัน burst ชุดเดียว Jinna ไม่ตายอยู่แล้วครับ สังเกตตอนกด ulti ครับ มัน มันอึดมากเลยนะ เออ
อืมเมื่อกี้ตัวชนะทางใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ตัวตัวแพ้ทางนะครับ
ก็ตัวแพ้ทางครับ ก็อย่างที่ผมเกริ่นไปตอนแรก ๆ ครับ ก็จะเป็นแบบพวกตัวที่ เอ่อ ลำ ๆ ครับ ฆ่ายาก ๆ ครับ เช่น Florentino หยาน ใช่ครับ ประมาณนี้ครับ เพราะว่า ulti Jinna เนี่ยมัน มันอยู่ได้แบบ สองจุดห้า วิครับ
อ๋อลิกเตอร์นี่ก็นับไหมลิกเตอร์
Riktor เนี่ยคือมันยื้อไฟต์นานครับ แต่ว่าไอ้ Riktor เนี่ยมัน มันแบบว่ามัน มันวิ่งเข้าไปได้ครับ ผมไม่ค่อยสนใจ Riktor อยู่แล้ว
อ๋อ
เวลาเล่นอะคือ คือเราต้องไปโฟกัสพวกแนวหลังเขาครับ
เป็นแบบพวกระยะประชิดเนาะตัวสำคัญอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
คิดว่าสไตล์การเล่นของเราเนี่ยเป็นแบบสไตล์ยังไงครับ
คือเล่น Jinna เนี่ยครับมันต้องกล้าเล่นกล้าชนเนาะเพราะว่าตัวมันน่ะเป็นฮีโร่ที่ต้องแบบเข้าไปประชิดตัวฝั่งตรงข้ามนะครับไม่ไม่เหมือน Mage ทั่วไปนะคือ Mage ทั่วไปปกติอะมันต้อง poke อยู่ระยะไกลๆใช่ไหมครับแต่ว่า
ครับ
Jinna เนี่ยมี ulti ที่เนี่ยยิ่ง buff มาเนี่ยยิ่งวิ่งไวนะครับก็คือต้องวิ่งเข้าไปชนนะครับแล้วก็เล่นแบบไม่กลัวครับเพราะว่า ถ้าเราไม่เปิดเนี่ยก็ไม่มีใครเปิดอะ จริงๆ ถ้าเล่น Solo Rank นะ
อืม
แต่ว่าถ้ามากับเพื่อนเนี่ยก็พอกับเพื่อนได้ครับเพื่อนเปิดเราตามอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้า Solo Rank ก็ต้องกล้าเปิดครับผมก็ต้องเป็นคนเล่นกล้าเปิดอะไรพวกนี้
อืมพอฮีโร่มันเป็นอย่างนี้แล้วแบบเหมือนใน fight เราจะช่วยค้ำให้เพื่อนด้วยไหม
ใช่ครับเราแบบต้องช่วยค้ำด้วยครับ
ulti อืม เอาแบบ คล้ายๆแบบ mage fighter อะไรอย่างเงี้ยครับเปิด ulti ต้องเข้าเข้าไปชน
ใช่ครับ คือส่วนมากเนี่ยผมถนัด Mage Fighter อะไรพวกนี้ครับเช่น Lorion อะไรพวกนี้ครับผมก็เคยติด Meta นะ
อ๋อ
Lorion
เออจริงด้วยลอริออนก็ตัวแบบระยะประชิดด้วยนะครับแล้วอยากรู้เทคนิคการเล่น Jinna ของน้องครับ มีเทคนิคอะไรบ้าง
เทคนิคครับก็คือ ติไอ้ Jinna เนี่ยเป็นตัวละครที่ skill play เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ครับเพราะว่าสังเกตดูนะครับว่า skill แต่ละ skill เนี่ยมันมันจะไม่มีแบบให้เล็ง skill เองเลยนะแบบกด auto ไปอย่างเดียวเลยหลักๆคือการอ่าน map ครับว่า เราควรอ่าน map ให้ให้ดีครับว่า จุดไหนเนี่ยควรเปิดจุดไหนเนี่ยไม่ควรเปิด ก็คือประเมินดีๆครับว่าฮีโร่เราเนี่ยมันมันไหวแค่ไหนครับอันเนี้ยผมเล่นมานานแล้วก็เลยรู้ว่าจังหวะไหนเนี่ยเปิดได้อะไรเงี้ยครับก็รู้ limit ฮีโร่นะครับว่าฮีโร่เราเนี่ยมันไหวได้แค่ไหนครับไอ้ตรงไหนเนี่ยมีฮีโร่เราเยอะกว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเราก็เปิดได้เลยครับแต่ว่าถ้าถ้าฮีโร่เราเนี่ยน้อยกว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ไม่ต้องเปิดก็ได้ครับรอจังหวะก็ได้ครับประมาณนี้ครับ
อืม ก็หลักๆก็จะเน้นไปที่อ่าน map เนาะแล้วก็เข้าใจตัวละครของเราด้วยว่าแบบไหวจังหวะไหนไหวจังหวะไหนไม่ไหวเนาะ
ใช่ครับผม
เออแล้วก็อยากรู้ skill ด้วยครับ skill แบบ Jinna มันเป็นยังไง
ครับผมก็ passive เลยนะครับ passive ก็ เมื่อโจมตีปกติ ฮิตที่สี่เนี่ยจะเป็นการสร้างความเสียหายเวทครับก็ตีทะลุเหมือนกาลีเลยครับผม
อ๋อ
ส่วน ส่วน skill หนึ่งเนี่ยเป็น skill ชิ่งครับเหมือนคล้ายๆแบบ Asenga ชิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าอันเนี้ยจะไม่มี stun แต่ว่าจะให้ฟื้นฟูเลือดด้วยนะถ้าโดนฮีโร่นะครับก็จะฟื้นฟูเลือดด้วย
ได้เลือดด้วยเนาะ
ใช่ครับ skill สองก็เป็นการกระทืบพื้นครับสร้างความเสียหายเวทรอบๆแล้วก็ slow ศัตรูห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับส่วน ulti เนี่ย ulti นี่แบบเป็น key หลักเลยนะก็คือเมื่อเปิด ulti เนี่ยก็จะเพิ่มความเร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เพิ่ง buff มาแล้วก็ลดความเสียหายที่ได้รับนะครับเริ่มต้นเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเจอฮีโร่หนึ่งตัวเนี่ยจะบวกทีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับนั่นก็หมายความว่า Jinna เนี่ยสามารถลดความเสียหายสูงสุดได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยถ้าเจอฮีโร่ห้าตัว
โอ้ก็แบบ
ใน fight ใช่ครับผม
จะชอบตอนที่อยู่กับอีกฝั่งเยอะๆอติเข้าไปอย่างนี้เนาะเพราะมันจะตายยากอึดขึ้น
ก็คือแบบ เนี่ยแหละครับมันมันต้องกล้าเล่นครับมันต้องรู้ limit ครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เออแล้วเวลาเราจะเข้าเนี่ยเราต้อง skill อะไรไปก่อนนะครับ หรือว่า ulti เข้าไปใส่ได้เลย
คือการเล่น Jinna เนี่ยเราต้อง ulti เปิดครับ ulti เปิดไปเลยแล้วกดทุก
อ๋อ ulti เปิด
skill เลย
กดแบบ auto ไปเลยนะ
ใช่ครับ กด auto มันมันไม่มีให้เล็งเองอยู่แล้วครับมันต้อง auto อยู่แล้วครับตัวนี้ครับ
อื
ใช่
ม
แบบเหมาะกับคนที่เล็ง
ก็
skill ไม่แม่นครับตัวนี้
ชิวๆเลยนะครับแต่ตัวนี้ก็มันเป็นฮีโร่ที่ไม่ได้เข้าใจอะไรเยอะนะครับ
ไม่ได้เข้าใจอะไรเยอะแต่ว่าก็ไม่ได้เก่งมาก
แล้วก็ เล่นเล่นง่าย ใช่แต่ก็ถ้าถามว่าอยู่ใน meta ไหมก็ตอนนี้คิดว่ายังยังไม่อยู่นะครับ ไม่ค่อยได้เจอด้วย
ใช่ไม่ไม่ค่อยได้เจอครับไม่ค่อยได้เจอแต่ว่าผมแบบมองว่าเป็นฮีโร่ที่น่าสนใจไงเลยเลยเอามาปั้นเม็ดครับ
อืม
ประมาณนี้
น้องเขาก็แบบเล่นเก่งอยู่แล้วนะครับ เอามาเล่นให้พวกเราดูว่าปั้นติด top ร้อยเลยอ่าอันนี้เราก็จะเน้น up ไปที่ skill สองด้วยเนาะ
ใช่ครับผมเป็น skill กระทืบนะเพราะว่าผมลองเล่นมาหลายเกมแล้วตอนเปิด ulti เนี่ย damage อะมันมาจากกระทืบพื้นเสียส่วนใหญ่
อ่าก็จะเห็นได้แบบว่ากด ulti คีร่า burst ไม่ตายด้วยนะครับ
ใช่ครับมันมันเหยียบไม่ตายครับจริง
เอ่อมีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่กำลังสนใจตัว Jinna แล้วอยากจะลองเล่นไหมครับ
อยากจะบอกว่าให้คุณเนี่ยกล้าเล่นไปเลยนะครับผมไม่ไม่ว่าจะแบบยังไงนะครับเพราะว่า Jinna เนี่ยเป็นตัวเปิดอยู่นะต้องเป็นตัวเปิดไฟนะครับก็คืออยากให้กล้าเล่นไปเลยครับอ่าน map ดีๆครับว่าศัตรูอยู่ตรงไหนแล้วเราควรไปเล่นตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ถ้าคนเยอะกว่าก็เล่นเลยประมาณนี้ครับเพราะว่าตัวมันเล่นง่าย
เนี่ยก็มี ulti ก็กล้าชนหมดเลยนะครับ
ใช่ครับแล้วสังเกตอัน
อืม
ulti ดีๆครับว่า ulti cooldown เร็วมากนะเนี่ยจะมาอีกแล้วเมื่อกี้ไฟเมื่อกี้ไฟไป
อืม ulti ก็ cooldown ไม่นานเนาะ
ใช่ครับผม
แล้ว rune อะไรอย่างนี้เวทปกติเลยหรือเปล่าครับที่เราใช้
ใช่ครับ เป็นเวทปกติครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็น Spirit ครับ เพราะว่าเราต้องเอ่อตีธรรมดาเพื่อเลี้ยง stack ครับ จาก passive ที่ตีฮิตที่สี่เนี่ยมันจะสร้าง damage เวทต้องตีไวๆครับ
อ๋อ ก็จะแบบเอา rune ตีไวมาเลยเนาะเอ่อแล้วอยากรู้ตรง
ใช่ครับ
item อะครับ มี item fix ไหมครับ ที่เกมไหนเราจะชิ้นเนี้ยเราจะออกทุกเกมเลย
อ๋อ ก็รองเท้าต้าน ซี ซี ครับ แล้วก็เป็น Agony ครับชิ้นนี้ขาดไม่ได้เลย เพราะว่า Jinna เนี่ยเป็นฮีโร่ที่แบบสร้าง damage หลายฮิตจาก ulti แล้วก็มีดูดเลือดครับดูดเลือดดูดเลือดนี่ก็จำเป็นครับเพราะว่า fight นัวๆเนี่ยดูดเลือดเนี่ยค่อนข้างจำเป็นครับมันจะดูดได้หลายตัวเลยเพราะว่าเป็นฮีโร่คุกวงในด้วย
ดูดเลือด
Frost Guard ก็จำเป็นครับ Frost Guard
ฟอดการ์ดดูดเลือดนี่ก็จะขึ้นเป็นชิ้นเล็กก่อนใช่ไหมครับ ยังไม่ต้องเป็นชิ้นใหญ่
ใช่ครับส่วนมากผมจะรัดเป็น Frost Guard ก่อนแล้วก็ค่อยขึ้นดูดเลือดชิ้นใหญ่ครับ
อ่า ก็จะหลักๆก็จะประมาณสามชิ้นนะครับ item
ใช่ครับนอกนั้นพลิกแพลงหมดได้หมดครับตาม item ฝั่งตรงข้ามเลย
พี่ก็อยากรู้หน้าที่ของ mage นะครับ ช่วงต้นเกมกลางเกมแล้วก็ late game เนี่ย เราควรทำยังไงบ้างครับ
สำหรับผมนะครับ Mage ครับต้นเกมนะครับ Mage ก็ควรเติมให้ถูกเลนครับก็ควรสังเกตว่าเลนไหนเนี่ยกำลังบวก หนึ่งหนึ่ง อยู่แล้วเข้าไปช่วยได้อะได้เปรียบขึ้นเนี่ยเราก็ไปช่วยครับผม ก็คุม Object ครับถ้าเราคุมได้นะแต่ว่าถ้าฮีโร่สู้ไม่ได้เนี่ยก็แนะนำว่าให้ไป Object ตรงข้ามที่ศัตรูกำลังตีอยู่อะอันเนี้ยจะ work กว่า
ไม่ฝืนเนาะ
ครับผม ไม่ต้องฝืนครับไม่ต้องฝืนถ้า ถ้าแบบไม่ได้จริงๆก็ไม่ต้องฝืนครับ
ถ้าฝืนเกินแบบเราตายแบบอันนี้มันก็จะแย่กว่าเยอะเลย
มันก็มันก็จะแย่ครับก็
เสียเลย
ส่วนกลางเกมอะเราก็เล่นตามเพื่อนได้ครับก็ถ้าตรงไหนคนเยอะกว่าเนี่ยก็ต้องกล้าเล่นครับกล้าเปิดครับแล้วก็ มอง map อ่าน map บ่อยๆครับแล้วก็คุม object สำคัญไว้ ประมาณนี้ครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Dark Slayer นะที่เหมือนจะได้เปรียบกว่านะครับ
พอช่วง
ส่วนตัว
late game
Late game นะครับก็ หลักๆเนี่ย คือมันจะมีปัญหาช่วงสิบห้านาทีครับผมก็ พยายามนะครับพยายามครับพยายามครับทุกเลนนะครับไม่ใช่แค่ Mage นะครับทุกเลนนะครับควรอย่าอย่าตายครับช่วงก่อนสิบห้านาทีเนี่ยก็ Mage นะครับควรมาโซนฝั่ง Dark นะครับแล้วก็ส่วนเลนตรงข้ามเนี่ยพยายามให้ Off กับป่าครับไปทำนะครับหรือว่าหรือไม่ก็ถ้าไม่ไปทำเนี่ยถ้าเรามี Dark เนี่ยก็ปล่อย Dark เลนตรงข้ามก่อนนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะติด wave อีกเลนนะครับทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมาช้ากว่าเรานั่นเองนะครับผม
อ่าอันนี้ก็แบบเป็นความรู้ดีๆนะครับ ก็ก่อนก่อนขึ้นพยายามอย่าตายทุกตำแหน่ง อ่าแล้วก็
ใช่ครับ
มา mage ก็จะมาโซนพุ่ม L ใช่ไหมพุ่มพุ่มใกล้ๆ dark อะไรอย่างนี้
ก็ไม่ใกล้ Dark ครับหรือว่ามีอีกกรณีหนึ่งก็คือไปซ้อนเพื่อนที่เลน Dark ก็ได้ครับถ้าคิดว่าเรามาทัน
อ๋อ นี่ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละเกมด้วยเนาะอ่านอ่านเกมอ่านลายเดิน
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อ่ะตอนนี้ก็ ช่วงเวลาประมาณนี้นะครับสิบสี่นาทีก็จะขึ้นเนี้ยอ่าคนในทีมก็ห้ามตาย
อันเนี้ยผมมองว่าแบบเรามาโซนตรงนี้ได้ครับเพราะว่าเผื่อเผื่อมันเผื่อมันขึ้นมานะฝั่งตรงข้ามขึ้นมาแต่ว่าอันเนี้ยเพื่อนเรามี Dark
อ่าก็ dark อยู่ที่อ้อย สามารถปล่อย
ใช่
โอ้แต่ว่า timing ดีอยู่นะ มี dark ช่วงแบบ
อ่า
ก๊อตกำลังขึ้นเลยอ่าอันนี้ครับก็
อ่าอันนี้เห็นแล้วครับว่า Omen เป็นโผล่แล้ว
อันนี้ก็จะปล่อยไปเลยนะครับ ก็จะมี buff dark เคลียร์ wave ให้เราก็จะมาโฟกัสตรงนี้เนาะ
ใช่ครับๆ
อ่าอันนี้ที่ตัดสินใจเปิดเพราะว่าทีมเราได้เปรียบหรือได้โซนก่อนใช่ไหมครับ
ครับแต่ว่าตรงนี้ศัตรูมาครับเราต้องมา fight ก่อนนะไม่งั้นโดนนะครับ
อ่ะเอาคนก่อน
เห็นไหม
โหเนี่ยอึดมากนะ
เห็นไหม <chuckles>
<laughs> อึดโคตร แล้วแบบเมื่อกี้เอาศัตรูอยู่ด้วยกันก็ทำให้ Jinna ได้ buff buff อ่าลด damage ใช่ไหม
ใช่ครับ เมื่อกี้เหมือนจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
ฮายาลำไม่เข้าเลยนะครับ อ่า อันนี้คือถ้าเรากำลังเปิด dark อยู่แล้วอีกฝั่งมาเนี่ย เราก็ต้องไปโฟกัสที่คนก่อนถูกไหมครับ
ถูกครับ ถ้าเนี่ย อันเนี้ยฮีโร่เราอะตีช้าด้วยนะ เป็นอ้อย ก็คือเราตีไม่ทันอยู่แล้ว ก็เราต้องหันไปโฟกัสคนก่อนถูกแล้วครับ
ถ้าแบบโฟกัสที่ object อย่างเดียวนี้เราก็จะเสียเลือดฟรีนะครับ เผลอๆก็โดนอีกฝั่งลัดด้วยก็ไม่คุ้มกันเนาะ
ก็คือแพ้เลย <chuckles>
ช่วง สิบห้า นาทีนี่แบบวัดได้เลยนะว่าจะแบบเสียดาวหรือได้ดาวนะ อ่ะ ตอนนี้ก็
สยองมากครับ
<laughs> นี่ก็จบไปนะครับ โอ้โห เห็นช็อตเมื่อกี้แล้วแบบอยากเล่นเลยนะ เหมือนเหมือนแท้งอีกตัวหนึ่งอะค้ำให้เพื่อนได้
เกรียนมากครับ สารพัดประโยชน์ ถือว่าเป็นตัวที่เกรียนนะ แต่ว่ายัง ยังไม่ถึงขั้นเก่งครับ
แล้วก็ยังไม่ค่อยมีคนสนใจเลยเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ อันนี้เรามาโซโล่เลยป่ะครับ
Solo Rank เลยครับอันนี้
โซโล่นะครับ แปดสิบ แปด แปดสิบกว่าดาวนะครับผม อ่ะ damage ที่ทำไปครับ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ เยอะมากๆนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าน้องเขากล้าเล่นกล้าเปิดนะครับ ถ้าเล่นตัวนี้ก็ดาวเราจะไปเล่นตาม ก็กล้าไปเลยครับ ตัดสินใจเล่น โอเค มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับ อยากให้น้องชายฝากช่องทางการติดตามหน่อยครับผม
ครับ ก็ฝากช่องยูทูบด้วยนะครับ Pinkberry อาร์ วี ครับ search ไปเจอแน่นอนครับผม
น้องพิงเบอร์รี่นะครับ ก็เคยออกช่องผม ตอนนั้นเรามาออกอะไรนะ อิกกี้หรือลอริออน
อิกกี้ครับ อิกกี้ โรลิออนไม่เคยออกครับ เพราะว่าติดนานแล้ว
อ๋อ เป็นน้องพิงเบอร์รี่ครับ หลายๆคนก็น่าจะรู้จักนะครับ น้องเขาก็ถ้าใน rank ติด top ร้อยบ่อยนะ น้องคนนี้ อ่า
ใช่ครับ ช่วงนี้เปลี่ยน เปลี่ยนชื่อบ่อยหน่อยครับ <chuckles>
ช่วงนี้แบบเปลี่ยน เปลี่ยนชื่อแล้ว
บัตรเหลือ
เรามีเพื่อนพี่ในเกมพี่ก็จำไม่ได้เลยนะ
ดู stat เอาพี่
อ่ะ อ่า คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณน้องพิงเบอร์รี่มากๆนะครับ ที่มาให้ความรู้กับคนดูในช่องพี่นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าอยากให้ผมสัมภาษณ์เมส้มคนไหน คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ